สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวดลทินันท์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลขประจำตัวหกเจ็ดแปดเก้าเลขที่สิบเจ็ดวันนี้จะมาสาธิตในการดูดฝุ่นนะครับ วันนี้ เราก็จะต้องใส่หน้ากากกันก่อนนะครับ เพื่อป้องกัน ฝุ่นนะครับผมสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นนะครับ โดยเฉพาะผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กำไปดูดฝุ่นกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าโต๊ะนะครับมีฝุ่นเยอะมากนะครับ เราไปดูกันเลย ทำไมถึงต้องดูดฝุ่นนะครับ เพราะว่า นะครับ เพื่อนะครับป้องกันนะครับ การนะครับไม่สบายเป็นหวัดนะครับ แล้วก็ เพื่อให้สิ่งสกปรกนะครับ ที่เป็นฝุ่นนะครับ ในบ้านเราให้นะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ทำให้ฝุ่นนั้นนะครับ ให้ห้องเรานะครับ รวมทั้งภายในบ้านสะอาด นะครับผม ส่วนดูดฝุ่นแล้วจะได้อะไรคือก็ ความสะอาดครับคือ ถือว่าเป็นการ ทำความสะอาดอีกอย่างคืออาจจะทำให้ เศษกระดาษนะครับ รวมทั้งที่แบบว่ามีฝุ่นเช่นแป้งนะครับ ก็ ไม่มีตามพื้นนะครับทำให้ สะอาดนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นหวัด นะครับ วิธีใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็เพียงแค่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ ของนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับหนึ่งครั้งนะครับ พอไม่ใช้แล้วก็ปิด นะครับ ถือว่าเป็นวิธีเท่านี้ครับ ดูดฝุ่นกันเลยครับ
อ่ะ ซีกนู้นด้วยซีกนู้นใต้โต๊ะ ถอยออกมาก่อนดิ นู่นน่ะไปมองใต้โต๊ะอ่ะ นู่น จับของมือใต้โต๊ะลูก ใต้โต๊ะ ก้มลงไปมองดิว่าตรงไหนมันมี เออก้มไปมองแล้วก็ลุกขึ้นไม่งั้นมันก็ดูดไม่ได้สิ เริ่ม อ่ะเริ่มกด
นี่นะครับ
อืม ค่อยๆดูดไปให้ทั่วห้อง ค่อยๆดูดไปเออ จับของมือดิ
นี่นะครับก็มีฝุ่นนะครับ พอยังครับ
ดูดไปอีกดูดไปอีกไม่ถึงสองนาที
ข้างในนะครับ แป๊บนึง action ยังมีข้างในด้วยนะคะทุกคน โอเค
เริ่ม
เริ่มก่อน เด็กชายภูวดลที่นัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลขประจำตัวหกเจ็ดแปดเก้าเลขที่สิบเจ็ดขอจบการนำเสนอในการสาธิต ในการดูดฝุ่นในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวดลที่นันชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลขประจำตัวหกเจ็ดแปดเก้าเลขที่สิบเจ็ดวันนี้จะมาสาธิตในการดูดฝุ่นนะครับ วันนี้ เราก็จะต้องใส่หน้ากากกันก่อนนะครับเพื่อป้องกัน ฝุ่นนะครับผมสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นนะครับ โดยเฉพาะผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กำไปดูดฝุ่นกันเลยนะครับเนื่องจากว่าโต๊ะนะครับมีฝุ่นเยอะมากนะครับเราไปดูกันเลย ดูดฝุ่นกันเลยครับ
อ่ะ ซีกนู้นด้วยซีกนู้นใต้โต๊ะ ถอยออกมาก่อนดิ นู่นน่ะไปมองใต้โต๊ะอ่ะ นู่นนู่น จับของมือใต้โต๊ะลูก ใต้โต๊ะนู่น ก้มลงไปมองดิว่าตรงไหนมันมี เออก้มไปมองแล้วก็ลุกขึ้นไม่งั้นมันก็ดูดไม่ได้สิ เริ่ม อ่ะเริ่มกด
นี่นะครับ
อืมอืม ค่อยๆดูดไปให้ทั่วห้อง ค่อยๆดูดไปเออ จับของมือดิ
นี่นะครับก็มีฝุ่นนะครับ พอยังครับ
ดูดไปอีกดูดไปอีกไม่ถึงสองนาที
ข้ ข้างในนะครับ Action ยังมีข้างในด้วยนะคะทุกคน โอเค
เริ่ม
นี้ก่อน เด็กชายภูวดลที่นัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเลขประจำตัวหกเจ็ดแปดเก้าเลขที่สิบเจ็ดขอจบการนำเสนอในการสาธิต ในการดูดฝุ่นในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน